ทำไมถึงรักรายการประกาศภาวะฉุกคิด
ก็แฟชั่นอ่ะ
ประกาศภาวะฉุกคิดกับเรื่องราวสนุกปนเศร้า ตลกตกเก้าอี้ หรือขมขื่นจนขำผจญภัยไปพร้อมๆกันกับผู้บริโภคยุคใหม่ ที่คิดก่อนซื้อและอ่านก่อนใช้ ประกาศภาวะฉุกคิด เพราะสมองไม่ได้มีไว้คั่นหูนะครับ ประกาศภาวะฉุกคิด สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ ประกาศภาวะฉุกคิด จูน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  ฮ่อยุคสมัยนี้นะครับมองไปทางไหนนะครับก็เจอแต่แฟชั่นครับเริดเริดรำรำนะครับสามวันทีสี่วันเปลี่ยนนะตัวเอง <gasps> จนปุถุชนคนธรรมดาอย่างผมเนี่ยนะครับตามยังไงก็ไม่ทันแล้วล่ะครับทั้งเสื้อผ้าหน้าผมนมผิวโอ้ยแม่เต็มไปหมดเลยครับใครจะไปอินเทรนด์ได้ทุกส่วนตลอดเวลากันล่ะครับคุณผู้ชม
คุณจรรู้ไหมคะว่าทำไมผู้ชายถึงไม่ควรเล่นตุ๊กตาบาร์บี้
เพราะมันคิกขุเกินกว่าใช้ผู้ชายเล่นมันครับ
ผิดค่ะ
ฮะ แล้วทำไมล่ะครับ
เพราะว่าไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม ผู้ชายไม่ควรเห็นสุภาพสตรีเป็นของเล่นค่ะ อืม
คำว่าแฟชั่นเนี่ยนะครับตามพจนานุกรมราชบัณฑิตยสถานเนี่ยนะครับได้ให้ความหมายของคำว่าแฟชั่นนะครับก็คือสมัยนิยมครับหรือวิธีการที่นิยมกันทั่วไปชั่วระยะเวลาหนึ่งครับ ดังนั้นนะครับเมื่อโลกเนี่ยหมุนนะครับและเวลาเปลี่ยนไปนะครับความนิยมที่ว่าเนี่ยก็จะเลือนหายไปตามกาลเวลาครับและถูกสิ่งอื่นที่เด่นกว่าเนี่ยมาแทนที่ครับสัจธรรมของโลกล่ะครับมีใครบ้างล่ะครับที่อยากจะเอาไม่ทันสมัยไม่มี ยิ่งเดี๋ยวนี้นะครับเทรนด์เกาหลีเนี่ยกำลังแรงเลยครับเทรนด์ลูกครึ่งฝรั่งอย่างเราเนี่ยนะครับมันชักเอาครับความนิยมเนี่ยเริ่มเสื่อมครับอย่างกันนั้นเลยครับจอห์น วิญญูครับอยากจะหล่อใสหน้าเด้งเต้นเก่งสาวกรี๊ดกับเขามั่งเนี่ยจะทำยังไงดีล่ะเนี่ยฮะอิน ฮะ ฮะ คู่มือวัยรุ่นฉบับแฟชั่น perfect เด้งดึงตาแบ๊วโตใสได้ใจไปกว่าครึ่งยุคอาตีอาหมวยตาขีดตาจุดเนี่ยมันได้ผ่านไปแล้วอ่ะ จะเป็น Asian in trend เนี่ยต้องตาโตเท่าไข่ห่านตาบานเหมือนไข่เป็ดหนุ่มๆสาวๆจะสวยหล่อไม่เสร็จนี่คือเคล็ดลับเอ้ย มันเป็นอย่างนี้นี่เองครับวันก่อนเนี่ยผมไปเดินตลาดนัดมาครับเห็นเขาขาย big eye โตโตวิ้งเด้งแบบเกาหลีเปลี่ยนสีตาได้ทุกวันในเน็ตเนี่ยก็มีให้สั่งซื้อถูกด้วยนะครับมีทั้งรายเดือนรายปีไม่น่าเชื่อเลยอะว่าความฝันที่จะมีตาโตแบ๊วใสก็ง่ายกว่าที่คิด <laughs>
เอ๊ะว่าแต่คุ้นๆนะครับว่ามันเคยมีข่าวเด็กนักเรียนเนี่ยถูกหามส่งโรงพยาบาลเพราะติดเชื้อที่ตาเพราะไอ้เจ้าบิ๊กอายเนี่ยแหละแต่มันจะอันตรายมากขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ยเพราะผมเนี่ยก็ยังเห็นนี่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  ขายได้ตามสบายใจเฉิบเลยครับ ไม่เห็นจะมีใครมาจัดการเลยครับหาซื้อง่ายราคาถูกอย่างกับยาพาราเลยครับแล้วมันยังไงล่ะครับเนี่ยตกลงมันโอหรือว่าไม่โอกันแน่เนี่ยเอาเป็นว่าข้ามข้อนี้ไปก่อนดีกว่าครับไปที่ข้อที่สองกันเลยครับ ใส่เหล็กเด็กแนวแบ๊วแบ๊วคิกขุจัง ฟันเหล็กเด็กแนวหน้าตาบ้องแบ๊วน่ารักจริงๆอ่ะสวยเมฟขริงขริงแม้แต่ลิงยังไม่กล้าสบตา <laughs> จัดฟันแฟชั่นราคาถูกกว่าจัดฟันตามคลินิกหรือว่าโรงพยาบาลเกือบเท่าตัวแม่เรียกว่าจัดฟันเอื้ออาทรกันได้หรือเปล่าครับเนี่ย แต่อันนี้เนี่ยเอาแล้วล่ะครับปากเน่ากันไปหลายคนแล้วแถมเนี่ยยังมีคนติดเชื้อในกระแสเลือดถึงแก่ชีวิตเลยนะครับข้ามไปข้ามไป ถ้ารู้สึกไม่สวยหล่อทันใจมาทำศัลยกรรมเถอะพี่น้องเออ นั่นสินะครับเพราะความสวยมันรอไม่ได้อยู่แล้วเห็นเขาว่ากันนะครับ ประตูผีโพลีคลินิก <laughs> นี่มันหนังสือโฆษณาขายของชัดๆเลยนี่หว่าถึงว่าสิอ่านกี่ข้อกี่ข้อเนี่ยนะมันถึงฟังดูทำแม่งทำแม่งแบบเนี้ยเฮ้ยโอ้ ห่วย คุณผู้ชมที่น่ารักของผมทุกท่านครับปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับมีชายหญิงมากมายทั่วโลกนะครับที่พร้อมจะทำศัลยกรรมเพื่อแก้ไขข้อบกพร่องของตนเองครับด้วยความเชื่อว่าการทำศัลยกรรมเนี่ยจะช่วยให้ตัวเองดูดีขึ้นอีกทั้งเนี่ยยังช่วยเพิ่มความมั่นใจด้วยนะฮะซึ่งถ้าทำดีๆเนี่ยมันก็ดูดีขึ้นจริงๆนะครับเถียงเขายากครับแถมยุคนี้เนี่ยนะครับคนทำเนี่ยชักจะมากกว่าคนไม่ทำซะแล้วนะครับยิ่งเกาหลีอินเทรนด์ขนาดนี้คุณคิดว่าดาราเกาหลีเนี่ยเขาเกิดมาหน้าตาแบบนั้นแหละครับพี่น้องครับ ประเทศเกาหลีเนี่ยนะครับเขาทำรายได้มหาศาลนะครับต่อปีนะฮะด้วยการส่งออกความงามแบบดาราเกาหลีครับ ทั้งคลินิกศัลยกรรมเครื่องสำอางหนังละครแฟชั่น accessory สมัยนี้นะฮะจะขายของอะไรเนี่ยต้องอย่าลืมแปะคำว่าเกาหลีเข้าไปด้วยครับเหมือนเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วอะครับอะไรอะไรเนี่ยก็ต้อง made in Japan นั่นแหละครับ
ปีปีหนึ่งมีคนต่างชาติเดินทางไปเกาหลีเพื่อไปอัพจมูกกรีดตาเล้าคางกันอย่างต่ำๆปีละ แปดหมื่น คน ซึ่งตัวเลขเป้าหมายที่รัฐบาลเกาหลีตั้งไว้คือ สี่แสน คนภายในปี สองพันสิบห้า
ที่เกาหลีอ่ะ ลูกค้าของคลินิกศัลยกรรมกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ เป็นวัยรุ่นอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีอ่ะ ศัลยกรรมที่ฮอตฮิตที่สุด ก็คือการกรีดตาสองชั้น ต่อด้วยการยกดั้งอ่ะ เอ่อ นิดหนึ่งครับหมอที่ทำศัลยกรรมได้อย่างถูกต้องที่เกาหลีเนี่ยนะครับมีแค่ หนึ่งพันสองร้อย คนเท่านั้นนะครับที่เหลือเนี่ยเป็นหมอเถื่อนครับจะไปอัพหน้าที่เกาหลีเนี่ยก็ดูดีๆนะครับพี่น้องครับ เกาหลีเนี่ยนะเป็นประเทศที่มีการแข่งขันสูงมากจริงๆนะ นอกจากจะต้องเรียนเก่งเข้ามหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงได้แล้วเนี่ย พ่อแม่เป็นจำนวนมากนะยังส่งเสริมให้ลูกไปทำศัลยกรรมเพื่อปรับปรุงบุคลิกภาพด้วย เพราะเชื่อว่าเก่งอย่างเดียวไม่พอนะ ต้องหน้าตาดีด้วย ถึงจะได้เปรียบในตลาดแรงงานอย่างแท้จริงอ่ะ Again and again and again and again
ผู้หญิงเกาหลีอะค่ะเชื่อว่าหน้าตาที่สวย perfect อยู่ตลอดเวลานะคะไม่ว่ามุมไหนจะทำให้มีโอกาสได้สามีรวยยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ใช่ว่าโหงวเฮ้งนะคะคือว่าสวยเลือกได้อะค่ะอะไรประมาณเนี้ยค่ะแหมฟังดูก็มีเหตุผลอยู่นะ
เฮ้ยเป็นไง นัดบอร์ดเมื่อคืนเนี่ย แจ่มไหมแจ่มไหม
เอออืม
ทำไมอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยดิน่ารักป่ะสวยไหม
เออเขาก็เป็นคนที่นิสัยดีนะ
ไม่นานมานี้นะครับสถานเสริมความงามมีชื่อแห่งหนึ่งนะครับได้ถูกอย.บุกทลายโกดังสินค้าครับและแจ้งดำเนินคดีถึงเจ็ดข้อหาด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางไม่มีฉลากเครื่องมือแพทย์ที่ใช้ผิดกฎหมายและยังมีอุปกรณ์ประทินความงามที่ไม่ได้มาตรฐานอีกเพียบเลยนะครับ นี่ดังขนาดออกโฆษณากันโครมโครมนะครับดารานักร้องไปใช้กันเพียบครับแถมคลินิกเสริมความงามนี้นะครับยังมีตั้งสามสิบสาขาเลยนะครับโอ้โหงานนี้เรียกได้ว่าใบ้รับประทานกันเป็นวงกว้างนะครับคุณผู้ชมก็ลองคิดดูสิครับว่ามีชื่อเสียงขนาดนี้เขายังทำเราได้เลยครับแล้วแบบนี้เนี่ยเราจะหันไปพึ่งใครล่ะครับเนี่ย เฮ้ย เป็นไงเป็นไงนัดบอร์ดเมื่อคืน แจ่มปะ เออ เฮ้ยทำไมอ่ะเล่าให้ฟังหน่อยดิสวยเปล่าแจ่มเปล่าเอ็กเปล่าแบบเซ็กไหม
เออเขาเป็นคนที่ทำงานเก่งมากเลยอะ
มูลค่าของพวกธุรกิจศัลยกรรมความงามเนี่ยนะครับมหาศาลนะครับแล้วนับวันเนี่ยยิ่งจะเติบโตขึ้นไปด้วยนะครับยิ่งสังคมเรานะครับให้ความสำคัญ <laughs> ให้ความสำคัญครับกับหน้าตามากเท่าไหร่นะครับใครล่ะครับจะไม่อยากหาโอกาสทำให้สังคมยอมรับแต่ก่อนจะทำอะไรเนี่ยศึกษาให้ดีก่อนนะครับเพราะบางทีเนี่ยทำไปแล้วต้องแก้เนี่ยเสียเงินเสียเวลาเสียสุขภาพจิตแถมหน้าตาแย่ยิ่งกว่าเดิมนะครับแล้วจะหาว่าไม่เตือนนะครับ คุณเอกครับคุณเอก อ่า วันนี้มีการทดลองอะไรที่จะมาช่วยเตือนสติคุณผู้ชมที่รักของเราเกี่ยวกับเรื่องความจดจ่อกับความงามสมบูรณ์แบบที่ทุกคนใฝ่ฝันกันบ้างแล้วครับเนี่ย
สวัสดีครับคุณจรแหมคุณไม่ต้องมาทำเป็นเทศนาคนอื่นในเรื่องทำศัลยกรรมกันเลยนะใช่สิ ใครมันจะเกิดมาหน้าตาดี รูปหล่อ ตาโต จมูกโด่ง ผิวขาว เป็นลูกครึ่ง หน้าเรียว เหมือนคุณจรล่ะ ใครๆเขาก็อยากจะเกิดมาหน้าตาดีด้วยกันทั้งนั้นแหละคุณจร
อ้าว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 คุณเอกคุณเอกคุณพูดแบบนี้ไม่ถูกนะครับถึงผมเนี่ยจะโชคดีเกิดมาหน้าตาดีจมูกดีสมมาตรดีก็เหอะคุณคิดว่าผมไม่เดือดร้อนเรื่องส่วนสูงความอ้วนส่วนเกินฟันเหยินสิวฝ้าหรือไงครับฮะผมเนี่ยต้องอดข้าวฉีดยาสลายไขมันจัดฟันแล้วจัดฟันอีกจักกะแร้เหงื่อออกเยอะผมต้องไปฉีดโบท็อกซ์เจ็บตัวเหมือนกันนะโว้ย พี่น้องครับเชื่อเหอะคนที่คุณคิดว่าเขา perfect ที่สุดแล้วในสายตาคุณเนี่ยนะครับเขาก็ไม่พอใจกับตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับเชื่อดิครับ
มันก็เป็นเรื่องนานาจิตตังครับคุณจร เอาเป็นว่าวันนี้ครับ เราจะทำการสำรวจความคิดเห็น โดยที่เราจะทำโพลสุ่มสำรวจนักศึกษาทั้งชายและหญิง ว่าคุณพอใจในหน้าตาและร่างกายของตนเองหรือไม่ และถ้าเลือกได้คุณต้องการจะทำศัลยกรรมตรงไหนครับ มาดูกันสิครับว่ากลุ่มนักศึกษาที่เป็นตัวแทนของวัยรุ่น และเป็นก้าวแรกของผู้ใหญ่ไทย เขาจะมีความคิดเห็นกับเรื่องเหล่านี้อย่างไรครับ และท้ายรายการผมจะกลับมาสรุปให้ฟังครับ
เฮ้ยเป็นไงวะนัดเดทเมื่อคืนแจ่มปะ อะไรเล่าให้ฟังมั้งดิสวยไหมเซ็กเปล่าแบบโดนไหมแบบ เล่าให้ฟังหน่อยอยากรู้
เขาเขาเขาก็เป็นคนน่าสนใจนะ
นิสัยดี ทำงานเก่ง น่าสนใจ บุคลิกดี อารมณ์ดี อ๋อ ดีๆ ทั้งนั้นแหละ แต่คงไม่โทรกลับไปหาเจ้าหล่อนแล้วนะ เพราะว่ามันไม่ขาว ไม่เกาหลี ไม่อินเทรนด์ ไม่ผอม ไม่เอ็ก ไม่เซ็กซี่ หน้าไม่เหมือนพริตตี้ที่มอเตอร์โชว์ เพราะผู้ชายเนี่ย มันอยากจะมีแฟนหน้าตาเหมือนกันหมดไปถึงไหนเนี่ย
คุณลูกแม่คุณหญิงแม่ไม่หาตั้งนานมายืนล่ำอยู่ตรงนี้เอง ทำอะไรตรงนี้
ก็ดูพวกนี้สิคะ แกล้งหญิงพาวค่ะ แย่มากเลยค่ะ
เพราะสมองไม่ได้มีไว้คั่นหูนะครับ
และตอนนี้นะครับขอต้อนรับคุณหญิงพริ้งเพริบพราวพรายนะครับและลูกสาวของเธอครับแพรวพนารายครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเออทั้งคู่เลยนะฮะโอ้โหยินดีที่มาอยู่ที่รายการของเรานะครับ
วันนี้ดิฉันจะมาเปิดโปงให้หมดเปลือกเลยค่ะเรื่องแฟชั่นอันตรายพวกนี้ค่ะ ดิฉันจะเปิดโปงให้หมดทุกอย่างเลยค่ะ
ใช่ค่ะคุณหญิงมาก หญิงพาวสนับสนุนเลยค่ะ
คุณหญิงครับไม่ทราบว่าไปโกรธใครมาหรือเปล่าครับทำไมถึงมี inner รุนแรงขนาดนี้ครับ
ก็คุณจร
ครับ
ดูหน้าลูกสาวดิฉันสิคะ
ครับ
เมื่อก่อนสวยขนาดอ้ำ พอลล่า แพนเค้กยังอิจฉา
โอ้โห
นี่ดูสิ ไปศัลยกรรมมาครั้งเดียว โอ้โห ยันแบบกู่ไม่กลับเลยค่ะคุณจอน
โอ้โหตายแล้วตายแล้วเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับใจเย็นนะครับใจเย็นครับนี่นี่มันเป็นยังไงครับเออเอางี้แล้วกันครับเออคุณหญิงครับช่วยเล่าให้ผมแล้วก็คุณผู้ชมฟังได้ไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ
คืออย่างนี้ค่ะคุณจอน
ครับ
มันเริ่มมาจากหญิงแพรวลูกสาวดิฉันเนี่ย
ครับผม
อยากสวย
ครับ
อยากตาโตวิ่ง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 
อืม
อยากตาสวยแบบเกาหลี
อืม
ดิฉันก็เตือนแล้วว่าทุกวันนี้ ลูกแพรวก็สวยอยู่นะนี่ค่ะ
อ๋อ
ทีนี้ หญิงแพรวก็ไปสั่งซื้อบิ๊กอายมาจากในอินเทอร์เน็ตนะคะ
ครับผม
รู้จักอินเทอร์เน็ตไหมคะ
อ๋อครับครับ
อ่า World Wide Web อะค่ะ
อ๋อครับครับ
ไปซื้อในอินเทอร์เน็ตมาซื้อมาหลายสีเลยใส่ตอนแรกๆก็ดูดีอยู่นะคะคุณจรแต่พอเปลี่ยนคู่ไปเรื่อยๆ
ครับ
พอคู่ต่อๆมา เกิดปัญหาขึ้นเลยค่ะ
เฮ้ย
เห็นไหมแม่บอกแล้วว่า
ก็ก็คืออย่างนี้นะคะพี่จอนพอใช้ไปได้สามถึงสี่เดือนนะคะ
ครับ ครับ
มันก็เริ่มแสบตาแบบตาแดงเลยอะค่ะ
โอ้โห
จนทนไม่ไหวอะค่ะหญิงแพรวก็เลยไปตรวจกับคุณหมอค่ะแต่ว่าคุณหมอบอกว่า
คุณจรต้องเข้าใจนะคะ
ครับ
ลูกดิฉันนะบอบบางขนาดไหน ดูสิเนี่ยโอ้โหเห็นไหมก็อย่างนี้ค่ะคุณหมอเขาบอกว่าหญิงแพรวดวงตาติดเชื้อ จนเกิดเป็นแผลที่กระจกตาดำค่ะ
อืมนี่ฟังดูเนี่ยน่ากลัวมากๆเลยนะครับ
คือดวงตาหญิงแพรวเนี่ยติดเชื้อแบคทีเรียที่ชื่อว่า Pseudomonas aeruginosa
ครับผม
ซึ่งเป็นแบคทีเรียที่สามารถกินทะลุกระจกตาดำได้ภายในสองวัน
โอ้โห
หากรักษาไม่ทัน อาจส่งผลให้ตาบอด หรือต้องควักลูกตาออกมา เพื่อไม่ให้มันลามไปยังอวัยวะส่วนอื่นในร่างกายเนื่องจากแบคทีเรียชนิดนี้ เข้าสู่กระแสเลือดได้ค่ะคุณจอห์น
ครับผมโอ้โห ฟังแล้วเนี่ยอันตรายมากเลยนะครับเนี่ยเอางี้ดีกว่าครับในฐานะที่หญิงแพรวเนี่ยนะครับเคยเป็นมาก่อนนะครับพอจะแนะนำเพื่อนๆทางบ้านได้ไหมครับเพื่อจะได้ป้องกันไม่ให้เป็นอย่างกรณีนี้นะครับเชิญครับ
ก็คือเพื่อนๆนะคะจะต้องระวังมากๆเลยนะคะอย่าใส่บิ๊กอายที่มันไม่ได้คุณภาพหรือว่ามันมีแหล่งผลิตที่ไม่ชัดเจนนะคะ
ครับ
แล้วก็อย่าใส่คอนแทคเลนส์ที่มันหมดอายุหรือว่าเราใส่ขณะที่เรานอนหลับด้วยนะคะ
ครับผม
เพราะว่ากระจกตาของเราต้องการออกซิเจนค่ะ
อืม
เข้าไปหล่อเลี้ยงถ้ามีคอนแทคเลนส์ขวางอยู่นะคะจะทำให้ออกซิเจนไม่สามารถเข้าไปเลี้ยงกระจกตาได้ค่ะ
อืม อ๋อ
และการที่ไม่ล้างกล่องคอนแทคเลนส์แล้วก็ตัวคอนแทคเลนส์นะคะจะทำให้เกิดการสะสมของเชื้อโรคเมื่อใส่คอนแทคเลนส์ที่มีเชื้อโรคสะสมอยู่อะค่ะ
ครับ
ทำให้เชื้อโรคที่สัมผัสกระจกตาค่ะปล่อยสารที่มีฤทธิ์ย่อยเยื่อกระจกตาค่ะ
ครับ
ซึ่งอาจเป็นสาเหตุทำให้เป็นโรคกระจกตาเปื่อยได้เลยนะคะพี่จอน
โอ้โห โอ้ยตายละ
คุณแม่คะ
โอ้ ฟังดูแล้วเนี่ยนะครับก็เป็นคำแนะนำที่ดีมากเลยนะครับน้องหญิงครับแต่พี่จอนเนี่ยเข้าใจว่า Big Eye เนี่ยมันก็เป็นคอนแทคเลนส์ใช่ไหมครับแล้วอย่างนี้เนี่ยคนที่ใส่คอนแทคเลนส์เรื่องของสายตาอย่างเงี้ยที่ใส่อยู่ทั่วประเทศเนี่ยเขาไม่ต้องผวาไปด้วยเหรอครับ
ก็คืออย่างนี้นะคะพี่จอน
ครับ
ถ้าเป็นพวกคอนแทคเลนส์ที่มันขายอย่างถูกกฎหมายอะค่ะ
ครับ
ตอนที่เราซื้อมาใช้อะค่ะก็จะมีจักษุแพทย์หรือว่าผู้เชี่ยวชาญนะคะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับการใช้ของเรานะคะแล้วก็การดูแลรักษาที่ถูกต้องอะค่ะแต่ว่าถ้าเป็น
อืม
Big Eye ที่เราหาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปนะคะมันจะไม่มีฉลากที่ถูกต้องอะค่ะ
อืม
แถมน้ำยาล้างเลนส์หรือว่าแช่เลนส์นะคะยังเป็นน้ำยาแบบเถื่อนๆถูกๆอะค่ะ ก็จะทำให้เลนส์ที่เราใช้นะคะเสื่อมอายุเร็วกว่าเดิมอะค่ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเลือกให้ดีแล้วก็ต้องรู้จักดูแลรักษาให้ดีด้วยใช่ไหมครับ
ถูกที่สุดเลยค่ะพี่จอนฉลาดมากเลยนะคะเดี๋ยวหญิงแพรวจุ๊บให้รางวัลนะคะ
ครับผม อ๋ออ๋ออ๋อ
เป็นกุลสตรีเลยสิคะลูกหญิงแพรว วันนี้แม่ชมเอง
ว้าว
ก็มันคืออย่างเงี้ยค่ะพี่จอนที่มันน่ากลัวก็คือพวกวัยรุ่นสมัยเนี้ยค่ะ
ครับ
จะซื้อ Big Eye กันมาคนละลายนะคะคนละสีแล้วก็เอามันแลกกันใช้อะค่ะ
ฮะ
ซึ่งมันอันตรายมากๆเลยนะคะหญิงแพรวขอขีดเส้นใต้เลยนะคะว่าทำแบบนี้ติดเอดได้นะคะคุณ
เฮ้ย
ใช่เลยค่ะลูกหญิงของแม่ ถ้าอยากสวยก็ต้องสะอาดและรอบคอบด้วยนะคะอย่าให้เหมือนกับกรณีศัลยกรรมเถื่อนเหมือนลูกสาวเดียนแบบนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวครับทำไมล่ะครับน้องหญิงแพรวเนี่ยไปทำอะไรเพิ่มเติมอีกเหรอครับ
ทำนิดเดียวเองนะคะพี่จอน
ครับ
ก็แค่กรีดตาทำหน้าเรียวฉีดโบท็อกซ์ยกปลายจมูกให้ดูเด้งเหลาคางนิดแค่นี้เองค่ะพี่จอน
ครับ
ก็แหมอยากดั้งโด่งคางเรียวแหลมสวยแต่น้องหญิงกับคุณแม่เป็นไฮโซนี่คะจะให้มาศัลยกรรมที่ไหนก็ได้มันไม่ได้แล้วนะคะ
ครับ
ออกสื่อไม่ได้ค่ะอายชาวบ้านชาวช่องเขาพี่จอนน้องหญิงเลยต้องไปศัลยกรรมที่คลินิกเถื่อนไกลหูไกลตาสังคมอะค่ะ
โหนี่แล้วผลเนี่ยออกมาเป็นยังไงล่ะครับ
เฟสสิคะคุณจอนเน่าอย่างนี้เลยค่ะโอ้โหซิลิโคนเกรดต่ำๆมาเลยทำพิษทำให้หน้าบานบวมเปล่งแบบนี้ดูสิคะ
โอ้แม่แย่เลยนะครับเนี่ยแล้วอย่างนี้เนี่ยทำยังไงต่อล่ะครับ
ก็ต้องพาไปให้คุณหมอที่เลนเดนรักษานะสิคะคุณจอน
โอ้โห
<laughs> ดีนะคะที่ลูกสาวเดียนเนี่ยยังไม่ถึงขั้นเป็นโรคเสพติดศัลยกรรมไม่งั้นแย่เลยค่ะคุณจอนค่ะ
โอ้โหตายละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับคุณหญิงครับ โทษทีนะฮะมันมีโรคแบบนี้ด้วยเหรอครับ
มีสิคะพี่จอนคนที่เป็นโรคนี้นะคะจะแสวงหาความเปลี่ยนแปลงให้กับร่างกายตลอดเวลาค่ะแล้วก็อยากแก้ไขไม่รู้จักจบจากสิ้นเลยนะคะ
ครับ อืม อืม
บางคนเนี่ยศัลยกรรมเป็นร้อยครั้งเลยนะคะ
โอ้
อาการแบบนี้ต้องถึงขั้นส่งไปบำบัดจิตใจเลยนะคะพี่จอน
อุ้
ส่วนหญิงแพรวเองเนี่ยนะคะ ก็ไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ ก็แค่แบบ อาจจะไปทำหน้าอกหน้าใจให้มันบึ้มบ้ามนิดนึงเองอะค่ะ
ไม่ให้ทำเลยนะคะคุณลูก ดันอยากจะฝากเตือนคุณผู้ชมทางบ้านที่เป็นพ่อเป็นแม่ด้วยนะคะ เรื่องแฟชั่นพวกนี้เนี่ยดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กน้อย หรือคิดว่าเป็นรสนิยมของลูกๆ ไม่อยากให้ต้องมาเสียใจกันภายหลังแบบนี้ค่ะ ร่างกายของเรานะคะ เกิดความเสียหายขึ้นแล้วเรียกกลับคืนไม่ได้นะคะทำแล้วดีก็ดีไปค่ะ แต่ถ้าทำพลาดแล้ว โอ้โหเศร้าค่ะ
ตายแล้ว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 
ถ้าอยากจะเสพติดการศัลยกรรมนะคะ ไม่ต้องไปเสียตังค่ะ ไม่ต้องไปเสียตังค์มากมายทำให้หน้าตัวเองไม่ได้สมมาตรมาเดินสะดุดเท้าคุณหญิงแถวๆถนนลูกรังที่บ้านคุณหญิงก็ได้ เละเหมือนกันค่ะ ไม่ต้องไปเสียตังค์
วันนี้นะครับเราก็ได้ข้อคิดดีๆนะครับแล้วก็ได้ความรู้ไปเยอะเลยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับคุณหญิงพริ้งพระพราวพรายนะครับและลูกสาวของเธอนะครับแพรวพรรณรายครับขอขอบพระคุณมากเลยนะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ยินดีค่ะคุณลูกแพรวแม่บอกแล้วไงว่าอย่าไปศัลยกรรมไม่ทำไม่ได้นี่ไม่ทำไม่ทำไม่ได้
และช่วงนี้นะครับไปพบกับผลการทดลองของคุณเอกกันเลยดีกว่านะครับคุณเอกครับจากการ survey ของเราเนี่ยได้ผลมาเป็นยังไงบ้างครับเนี่ย
ก่อนที่เราจะมาสรุปเรื่องความพึงพอใจของหน้าตาและการทำศัลยกรรม ผมว่าตอนนี้เราลองไปถามความคิดเห็นของคนกลุ่มหนึ่งกันก่อนดีกว่าว่าเขาคิดเห็นกันอย่างไร แต่ถ้าถามผมครับ ผมว่าสำหรับผมแล้วนี่ผมเกิดมาหน้าตาดีอยู่แล้วนะคุณจร
ถ้าเป็นรูปถ้าเป็นหน้าตานะคะ ก็พอใจเพราะว่าไม่คิดที่อยากจะทำอะไรให้เพิ่มเติมกว่านี้ ถ้าเป็นรูปร่างก็คืออยากจะออกกำลังกายให้มากกว่านี้หน่อย เพราะว่ายังอวบเกินไปอ้วนเกินไปอะค่ะถ้าพูดไปแล้วจะน่าอายว่า <laughs> อยากทำหน้าอกมากกว่าอยากทำหน้าอกค่ะ
ค่ะพอใจพอสมควรค่ะ ถ้ามีโอกาสทำค่ะ จมูกค่ะ
ก็พอใจอะครับ ก็ถ้ามีโอกาสก็คงทำอะครับทำโครงหน้าครับ
ก็พึงพอใจอะค่ะ เฉยๆอะค่ะ ไม่ทำอะค่ะ เช่นกันค่ะ ไม่ทำทำจมูก จมูกเหมือนกันนะคะ
ก็พอใจครับ คงไม่อะครับ ไม่น่าจะทำอะครับ ก็เลยไม่รู้จะเลือกอะไรครับ
ก็พอใจอะค่ะ ถ้ามีโอกาส ก็คิดว่าไม่อะค่ะ จมูกแล้วกัน
ก็พอใจอะค่ะ
พอใจค่ะ
ศัลยกรรมหมอ ถ้าถ้าถ้าทำแล้วไม่คิดว่ามันเป็นอันตรายอะก็อาจจะมีโอกาสค่ะ
คงไม่อะค่ะ ก็พอใจแค่นี้ก็พอค่ะ
ตา
จมูกแล้วกันค่ะ
ก็ก็ก็คงต้องพึงพอใจแหละค่ะพี่ก็ให้มาแค่นี้ก็คงได้แค่นี้แหละเนาะค่ะ
ก็พอใจแล้วค่ะ ตัวเองเป็นอย่างนี้ดีที่สุดแล้ว
ไม่ค่ะ ไม่
ถ้ามีตังค์เยอะๆก็ไม่แน่ค่ะ
หมายถึงถ้าเลือกที่จะทำเหรอ อยากทำคางอ่ะ เป็นคนแก้มเยอะเลยอยากทำให้คางแบบเออหน้าเรียวๆอะไรอย่างงี้ค่ะ
น้อง
ทำจมูกมั้งคะอยากมีดั้ง
ผลการสำรวจก็มาอยู่ในมือของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับคำถามแรกที่เราถามน้องๆว่าคุณมีความพึงพอใจในรูปร่างและหน้าตาของตนเองหรือไม่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับของน้องผู้หญิงครับตอบว่าไม่พอใจในรูปร่างและหน้าตาของตนเองครับโอ้โห อีกส่วนหนึ่งครับ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ครับตอบว่าพอใจในรูปร่างและหน้าตาของตนเองอ่ากลุ่มนี้หน้าตาดีครับที่เหลือครับ สิบสองจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ครับตอบว่าไม่แน่ใจครับอันนี้น่าจะอยู่ในก้ำกึ่งว่าเอ๊ะตกลงนี่ฉันสวยหรือไม่สวยฉันสวยหรือไม่สวยนะครับทีนี้เรามาดูน้องผู้ชายกันบ้างครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ห้าสิบสามจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ พอใจในรูปร่างและหน้าตาของตนเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับตอบว่าไม่พอใจในรูปร่างและหน้าตาของตนเองครับ สิบหกจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ตอบว่าไม่แน่ใจครับอืมอ่ะคำถามที่สองนะครับถ้าหากว่าคุณมีโอกาสที่จะทำศัลยกรรมคุณจะทำหรือไม่อ่ะเราจะมาเริ่มจากน้องผู้หญิงกันก่อนอีกแฮ ห้าสิบสี่จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ครับทำ ยี่สิบห้าจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ไม่และสุดท้ายครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอบว่ายังไม่แน่ใจมาดูกันต่อที่ฝั่งน้องผู้ชายกันบ้างอ่า เจ็ดสิบสามจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ครับไม่ สิบหกจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ตอบว่ายังลังเลอยู่อืมและสุดท้ายครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับต้องการจะอัปเกรดหน้าตาตัวเองน้องเขาคงแบบอยากหล่อฮะและคำถามสุดท้ายครับเราถามว่า ถ้าต้องเลือกทำศัลยกรรมหนึ่งอย่างเขาจะทำกับอวัยวะส่วนใดของร่างกายเรามาดูกันที่ฝั่งน้องผู้หญิงกันก่อนดีกว่าครับอันดับหนึ่งครับจมูกครับ สี่สิบห้าจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับสองครับตาครับ สิบเก้าจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อืมอันดับสามครับหน้าอกครับ สิบหกจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ อื้อหือเรามาดูฝั่งน้องผู้ชายกันบ้างครับอันดับหนึ่งกับสองนี่เท่ากันนะครับ สิบแปดจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ตาและจมูกครับและอันดับสามครับ สิบสามจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ น้องผู้ชายตอบว่าเลือกที่จะทำแก้มฟันและหน้าท้องครับ ส่วนผลสำรวจที่ผมรู้สึกประทับใจในความคิดของผมนะครับกลุ่มที่เลือกจะทำศัลยกรรมอวัยวะเพศและทำศัลยกรรมก้นอืมกลุ่มนี้น่าสนใจครับก็หมดหน้าที่ของผมแล้วผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เพราะสมองไม่ได้มีไว้คั่นหูนะครับ
และกลับมาพบกับ สิบ อันดับ Top สิบ สุดฮิตกิ๊บกิ้วของเรากันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งในวันนี้จะขอเสนอ สิบ อันดับแฟชั่นอันตรายชวนหวาดเสียวครับเอาไว้ให้คุณผู้ชมเนี่ยเก็บไปนอนฝันร้ายกันเล่นๆนะครับ แฟชั่นเหล่านี้นะครับทางทีมงานได้ไปรวบรวมนะฮะมาจากเว็บไซต์ต่างๆครับก็ฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับเราอาจจะโดนหลอกก็ได้นะครับใครจะไปรู้ครับเอามาให้ดูให้เสียวเล่นๆนะครับ อันดับ สิบ ใช้โลหะร้อนๆนาบลงบนผิวหนังเพื่อให้เกิดเป็นลวดลายเฮ้ย นี่มันเหมือนที่เขาตีรูปพรรณวัวควายสมัยก่อนเลยนะครับเนี่ย อันดับ เก้า ฝังเครื่องประดับในส่วนต่างๆของร่างกาย อันดับ แปด เจาะร่างกายให้เป็นรูขนาดใหญ่เพื่อเอาเครื่องประดับใส่เข้าไป ซองใส่โทรศัพท์เนี่ย พี่ไม่มีเหรอครับ อันดับ เจ็ด ผ่าลิ้นออกเป็นสองแฉกเพราะเชื่อว่าจะสามารถเพิ่มรสชาติในการจูบได้ อันดับ หก รัดเรือนร่างจนผิดรูปจนเอวคอดกิ่วโอ้ยเทรนด์นี้เนี่ยมีมาตั้งแต่ยุโรปโบราณแล้วนะครับกลับมาฮิตอีกแล้วเหรอครับเนี่ย อันดับ ห้า เหลาฟันให้ปลายแหลมเพื่อให้เหมือนฟันปีศาจ อยากเป็นเอ็ดเวิร์ดอะไรอย่างงี้ เพ้อแล้วไปกลับบ้านไปกินน้ำขิงไป อันดับ สี่ เทรนด์ความงามอย่างจีนโบราณมัดเท้าให้เล็กจิ๋ว โอ้โห เขาว่างามแบบดอกบัวตูมครับแล้วจะเดินได้ไหมเนี่ย อันดับ สาม ครับ แฟชั่นเปลี่ยนสีอวัยวะเพศครับ แหล่งข่าวบอกกันมานะครับว่าเขาใช้สารเคมีฉีดเข้าไปครับเพื่อให้ขาวอมชมพู เออแต่จะบอกไว้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าไม่มีงบนะครับหรือว่างบไม่พอเนี่ยใช้ยาหม่องก็ได้ครับทาเลยครับอือหือรับรองไร้คำบรรยาย อันดับสองครับ ฝังเครื่องประดับลงในเยื่อบุตาครับเฮ้ย บ้าไปแล้วเฮ้ยอันตรายไปปะเนี่ยฮะ และอันดับหนึ่ง bagel head ครับ คือการฉีดน้ำเกลือเข้าไปในหน้าผากนะครับหน้าผากเนี่ยก็จะบวมขยายขึ้นครับขนาดเท่ากับลูกซาลาเปาใหญ่ๆอะครับหลังจากนั้นก็เอาข้อมือนะครับกดไว้ตรงกลางครับมันจะกลายเป็นรูโบครับเหมือนกับขนมปังเบเกิลครับนี่ได้ข่าวว่าตอนนี้วัยรุ่นญี่ปุ่นกำลังฮิตกันมากเลยนะครับเนี่ย จูนกันนิดนึงจูนจูน และนั่นคือรายการประกาศภาวะฉุกคิดของเราในวันนี้นะครับท่านสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Thai PBS ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช ประกาศนะครับ สัปดาห์หน้าพบกันใหม่นะครับจะเป็นเรื่องอะไรติดตามกันได้วันอังคาร ห้าทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ จุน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 ไอ้ยะไอ้ยะ